แล้วก็โบ๊ทราง3ครับ6รอบสนามรอบชิงชนะเลิศ Japan โควต้า Bangkok Challenge 2017 by Hobby Bar นะครับ อ้าวทิ้งแล้วครับหนึ่งคันโบ๊ททิ้งไปแล้วครับหนึ่งรอบผ่านไปตอนนี้โอ้ สองรอบผ่านไป Restart ครับ restart restart ครับเพราะว่ายังไม่มีใครวิ่งครบ3รอบนะครับ restart ครับ restart ครับเพราะไม่มีใครวิ่งครบ3รอบครับ Restart ครับ restart เพราะว่ายังไม่มีใครวิ่งครบ3รอบนะครับยังตัดสินไม่ได้ครับ เอาละครับเริ่มจับมือแล้วครับโบ๊ทโดนทิ้งด้วย <laughs> โอเคครับรางเดิมครับ
แต่ถ้ารอบนี้ใครหลุดก่อนถือว่าได้ที่3เลยนะครับ
ให้ปั๊มไปก่อนไปก่อน
ได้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  เฮียดังมากครับเมื่อกี้เฮียดังมากครับ แม็กตะโกนเฮียดังมากนะครับ
พี่แจ๊คดูด้วยนะไม่ให้กลับไปที่โต๊ะนะผมไปดูว่าไม่ให้เปลี่ยนผ่าน ไม่อนุญาตให้เปลี่ยนผ่านนะครับแม็กแต่ว่าให้เปลี่ยนเป็นการชนหลังได้ครับไม่เป็นไร แต่ไม่อนุญาตให้เปลี่ยนผ่านครับเพราะว่าอีกสองท่านเขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
ถ้าคราวนี้ใครหลุดรางก่อนนี่เป็นที่3เลยนะครับถือว่าเป็นรอบ restart แล้วนะครับ อะไรนะครับ ไม่ใช่ครับคนนี้ restart แล้วครับนี่เอาใหม่แล้วคือใครหลุดก่อนไปที่3เลยนะครับ นี่มีไปดูคู่แข่งด้วยนะครับ
ไม่ให้ฉีดนะครับเพราะว่าคู่แข่งอีกสองท่านก็ไม่ให้ฉีดครับ
เฮ้ยคุณกดดันคู่แข่งนี่คุณไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยนะเนี่ยปั๊ม อ๋อ หวังดีใช่ไหมประสงค์ร้ายใช่ไหมครับ เอาละครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึงนะครับ ปล่อยช้ากว่าด้วยครับกลัวกระโดดสวนกันนะครับ
โอ้โห นะครับเขาได้ที่สามเลยนะครับ โบยังได้อยู่ครับ ไม่ล้างเดิมครับล้างเดิมล้างเดิม
แม็ก drop เลยครับ
สามรอบผ่านไป
ล็อกรอบนะครับ4 รอบผ่านครับ ยกรถแม็กยกรถแม็กหน่อย
ห้ารอบผ่านไป โอเค โอ้โห แม่งรถเอ็มได้ที่สอง ตามด้วยไอ้หนวดนะ
แม่งกูโชคดีชิบหาย
แม่งมาเจอมอเตอร์